One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เรามีนัดกันอีกเช่นเคยครับสำหรับกิจกรรมตอนเช้านะครับ ซึ่งเป็นการวอร์มร่างกายหรือ เรามายืดเส้นยืดสายเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสู่การเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูก็จะมีเกมนะครับ เกมพร้อม เพลงและท่าประกอบ นะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้เล่นมาบ้างแล้วที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งเกมของเราก็จะเป็นเกมการบริหารมือบริหารสมอง แล้วก็ฝึกทักษะ การเคลื่อนไหวไปในตัวด้วยนะครับสำหรับน้องป .1 ป .1 ป .2 ป .3 สามารถเล่นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผู้ปกครองท่านใด นั่งชมอยู่กับน้องก็สามารถเล่นและร่วมสนุกกับน้องได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเกมจะมีอุปกรณ์ด้วย อุปกรณ์ซึ่งเราสามารถสร้างเองด้วยมือของเราเองนะครับ ชื่อเกมว่าเกม แก้วกะลาขันโอ่งนะครับ ซึ่งการทำของเราเนี่ยก็จะทำมือให้เป็นรูปทรงของอุปกรณ์ที่เราพูดหรือเราร้องเพลง ซึ่งจะมีเพลงด้วย มีเพลงประกอบไปด้วยนะครับ ซึ่งการเล่นเนี่ยจะไม่ยากก็คือครูจะร้องเพลง และนักเรียนก็ร้องตามครูด้วยนะครับ ฝึกไปด้วย ร้องไปแล้วทำท่าให้ตรงตามที่ปากเราร้องเพลงออกไปนะครับ ซึ่งรูปทรงและสิ่งของที่เราจะนำมาใช้ประกอบก็คือ แก้ว เรามาฝึกพร้อมกันก็คือแก้วเรามา ลองทำก่อนทำอุปกรณ์ครูพูดผิดอุปกรณ์นะครับ แก้ว นะครับก็คือการทำมือเป็นรูป วงกลมแบบนี้แก้วตั้งไว้เหมือนเราจับแก้ว ต่อไป อุปกรณ์ที่2ก็คือกะลา กะลาทำมือคว่ำลงแบบนี้นะครับ มือคว่ำลง อันนี้คือกะลา นะครับนี่ จะกะลาใหญ่หรือเล็กก็ได้แล้วแต่นักเรียนครับกะลาขันต่อไปขันขันต้องหงาย ขันนะครับ ขันอันนี้ขันนะ ต่อไปอย่างที่4ก็คือโอ่งโอ่งอันใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆเลยโอ่ง นะครับ มีทั้งหมด4อย่างนะลองทวนใหม่แก้ว กะลาคว่ำ ขันหงายโอ่งใหญ่เลย แบบนี้นะครับ ซึ่งเพลงจะมีเนื้อเพลงเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วเพลงจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะร้องวนไปวนมา แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาลอง test กันก่อนดีกว่าครับคราวนี้เรามาลอง test มาเตรียมความพร้อมกันก่อน หรือ warm กันก่อนโอเคไหมครับว่านักเรียนคนไหนพร้อมตื่นหรือยังนะครับมาพร้อมเลยมา ช้าๆก่อนนะครับเดี๋ยวครูลองช้าๆก่อนพร้อม เริ่มแก้วกะลา ขัน โอ่งเป่าลูกโป่งนะเป่าลูกโป่งโอ่ง ขัน กะลาแก้ว เอามาอีกรอบหนึ่งแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่ง ขัน กะลา แก้ว ทำถูกทำทันไหมนะครับสำหรับน้องป.1 ไม่เป็นไรช้าๆก่อนช้าๆก่อนได้ครับเดี๋ยวเราไปพร้อมในหนึ่งรอบก่อนที่เราจะมาเอาจริงทั้งหมด5รอบติดเลยเราจะมาดูว่าคราวนี้จะมีใครทำผิดหรือเปล่านะครับซ้อมอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบมาพร้อม แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วอีกรอบหนึ่งแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งใหญ่ๆขันกะลาแก้วนะครับเยี่ยมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นการเทสและการทดสอบแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่า5รอบติดเนี่ย5รอบติดจะเป็นยังไงมั่งนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ไปฝึกซ้อมกันก่อนนะครับให้ฝึกซ้อมกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวเรามาปฏิบัติพร้อมกันนะครับไปกันเลย มาพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเมื่อกี้ครูให้เวลาไปฝึกกันแล้วนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาปฏิบัติจริงกันทั้งหมด5รอบต่อเนื่องกันเลยดูซิว่าที่เราฝึกมาเมื่อกี้นะครับจะเป็นยังไงนะคราวนี้ ในการฝึกในการปฏิบัติพูดผิดในการปฏิบัติเดี๋ยวครูจะเป็นคนร้องเพลงให้แล้วนักเรียนก็ทำไปพร้อมกับครูเลยทั้งหมด5รอบนะครับ ใครจะร้องพร้อมครูหรือจะ ช่วยครูร้อง ได้เลยตามสบายร้องเสียงดังๆเลยเพื่อเป็นการเตือนตัวเองว่าเราต้องทำแก้วกะลาขันโอ่งนะมาเลยพร้อม พร้อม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 5รอบเลยนะครับ3 2 1แก้วกะลาขันโอ่ง เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วรอบ3แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว ไป แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขัน ขันกะลาแก้ว เขาครูมาตายตอนจบต่อไปเดี๋ยวคราวนี้ ครูจะให้นักเรียนทำ โดยเดี๋ยวครูจะเคาะจังหวะให้ทั้งหมด2รอบเคาะจังหวะยังไงเดี๋ยวครูจะเคาะ เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะร้องไปด้วยก็เท่ากับว่าครูร้องไปด้วยแล้วมีไอ้ตัวเพิ่มจังหวะเข้ามาอ่ะพร้อมพร้อมพร้อมเลยตั้งมือขึ้นมาเลย2รอบพอนะครับ2รอบพอ3 2 1เริ่มแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วไป แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว โอเคเยี่ยมมากครูเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะ แบบนี้นะครับอันนี้นะครับสำหรับเช้านี้นะครับเป็นการฝึกนะครับทักษะ การ เคลื่อนไหวของมือแล้วก็การร้องเพลงนะครับก็เพื่อให้สมองเราตื่นในตอนเช้านะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อใช่ไหมครับคราวนี้ในการเรียนของเรานะครับเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับอย่าลืมไปไหนพกแมสนะครับเพราะตอนนี้ครูถ่ายอยู่ที่บ้านครูเลยถอดแมสได้นะครับก็สวมแมสพกสเปรย์หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ลดการสัมผัสนะครับถ้าเกิดไปไหนก็พยายามอย่าเอามือไปแตะต้องไปแตะสิ่งของรอบตัวนะครับหรือถ้าเกิดไปเซเว่นก็พยายามเลือกซื้อแต่ของเลือกจับแต่ของที่เราจะซื้อจริงๆแล้วก็หยิบมาเลยเพื่อเป็นการลดการสัมผัสนะครับแล้วก็จะได้ลดเชื้อด้วยนะครับส่วนเช้าวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับแล้วเจอกันใหม่ นะครับในตอนเช้าสวัสดีครับบ๊ายบาย